ด้านตรงหน้านี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับพี่น้องนี่ครับเพิ่นก็มานั่งชมวิวเนาะ เป็นบ้างฝรั่งเป็นสาวฝรั่งครับบางคนก็มาแล่นออกกำลังกายในยามค่ำครับ โอ้โห ภาพยามค่ำนี่สับเพิงนะพี่น้องนี่ครับ สวยสวยครับ ด้านพูนเป็นน้ำพุนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเนาะว่าตรงนี้จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ ท้องฟ้าก็สวยสวย ท้องฟ้าก็เป็นสีทองด้านนี้ก็เป็นสาวมุสลิมมา ถ่ายรูปมาถ่ายคลิปครับพี่น้องนี่ครับ ขอกราบทักทายสบายดีเด้อสวัสดีนะครับ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนมาเที่ยวมาชมมาเบิ่งความสวยงามอยู่ที่ สวนเบญจกิตินะครับ ในยามเย็นเนาะ นี่ครับ ด้านนี้นั่งเต็มครับพี่น้องนี่ครับสวยงามครับ โอ้โหสวยจริงๆนะครับทุกคนนี่ครับ ตามด้านข้าง ก็มีลู่แลนลู่วิ่งออกกำลังกายเนาะ ด้านพูนก็คือวันแบงคอกครับ นี่ครับ ท้องฟ้ายามค่ำนี่สร้างสวยงามซะเหลือเกินนะพี่น้องนี่ครับ โอ้โห วันนี้เต็มเต็มเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่ด้านเทิงก็เป็นโดรนครับ ใครเนาะมาบินโดรนมาถ่ายคลิปครับ <laughs> สงสัยต้องเป็นยูทูบเบอร์อย่างแน่นอนครับนี่บินโดรนครับ <laughs> ของใครเนาะ <laughs> อ๋อของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับนี่ เพิ่นมาบินโดรนครับ <laughs> สวยๆๆครับ บางคนก็มาแล่นบางคนก็มาย่างบางคนก็มานั่งพักผ่อนมาหาถ่ายรูป นี่ ส่วนมากก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับทุกคน มองนี้ก็มีพื้นที่ เกือบห้าร้อยไร่เนาะก็แบ่งเป็นสองโซนครับด้านขวามือนี้ก็เป็นเขตสวนป่าครับ เป็นสวนป่า ด้านตรงหน้าก็เป็นสวนน้ำครับ โอ้โห บางคนก็มานอนบางคนก็มานั่งนั่งแบบชิลๆนอนแบบชิลๆเนาะพี่น้องนี่ครับสวยสวยครับนี่ครับ น่ามาหาถ่ายรูปนะครับ เห็นไกลๆก็คือศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับด้านพูนครับ เป็นศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ โอ้โห เฮาแล่นรอบนึงก็คิดว่าเกือบสองกิโลครับ นี่ครับ ด้านพูนก็คือสี่แยกอโศกมนตรี เห็นไกลๆก็คือแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ ตรงไปพูนก็เป็นสี่แยกอโศกมนตรีครับ โอ้โหนั่งเต็มนะครับ ก็เป็นพวกทาวเวอร์เนาะเป็นพวกโรงแรมครับ สวยๆน่ามาหาถ่ายรูปน่ามาหานั่งพักผ่อนมาออกกำลังกายครับ ตรงนี้ถ้าขายคงได้หลายหมื่นล้านหลายแสนล้านเนาะ แต่ทางการไทยก็ไม่ขายครับแต่เพิ่นก็นำมาสร้างสวนสาธารณะครับ ให้ใช้ร่วมกันเนาะทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับ โอ้โห สวยงามซะเหลือเกินครับ นี่ตรงหน้านี้เป็นท้องฟ้าที่งดงามมากครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ตอนถ่ายคลิปนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาเกือบสามสิบนาทีนะครับ บ่าวนัทก็ไม่ได้มาวิ่งออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเนาะจะไม่ถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็จะมาแล่นออกกำลังกายครับหนึ่งรอบครับ โอ้โห สวยสวยสวย อือหือ สวยงามครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับ หนังเต็มครับโอเค ต่อไปก็ขอพาเดินชมสักครึ่งรอบเนาะ ก็คงไม่เดินครบหนึ่งรอบนะครับ <laughs> มันไก่มันกว้างครับ <laughs> นี่ครับ มาถ่ายรูปมาถ่ายคลิปครับ เป็นนักท่องเที่ยวทั้งนั้นครับ ส่วนหนึ่งก็มีคนไทยนะครับแต่ก็ น้อยกว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ ขอเดินหนึ่งรอบเนาะ ขอเดินครึ่งรอบไปตรงพูนครับ ไปตรง ด้านใกล้น้ำพุนะครับ ตรงนี้ก็มี ไฮไลท์อีกหม้องหนึ่งก็คือ เอ่อ ทางเดินลอยฟ้าเนาะ ก็เป็นสกายวอล์กลอยฟ้าก็เป็นไฮไลท์ครับ มองหันจะมีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับ เพิ่นก็จะไปหาถ่ายรูปนะครับ ช่วงค่ำครับ ความยาวประมาณ กิโลกว่าๆครับ เป็นทางเดินลอยฟ้าที่สวยงาม ถ้าค่ำมาก็จะเปิดไฟก็จะเป็นโทนสีออกแบบ เหลืองๆครับพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวครับ ก็ค่ำเร็วครับ และในวันถ่ายคลิปนี้ก็ตอนนี้ เมืองไทยก็ อากาศเย็นครับ ถ้าในกรุงเทพมหานครก็เย็น แต่ถ้า แถวภาคเหนือแถวภาคอีสานนี่หนาวนะครับ ตอนนี้เมืองเลยก็ ศูนย์องศาเนาะ อยู่ที่ภูกระดึงนะครับ ศูนย์องศาครับ แต่อยู่ที่สกลนครก็แปดองศา มุกดาหารก็ สิบสององศาครับ โอ้โห มุมนี้ สวยงามครับทุกคนครับ ว้าว นะครับ โอ้โห แค่เข้ามายืนถ่ายรูปนี่ก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เป็นพวกทาวเวอร์ เป็นพวกโรงแรม เป็นพวกคอนโด ตอนนี้ก็สวยงามครับ โอ้โห สวยจริงๆ เมืองไทยก็เต็มไปด้วยสวนสาธารณะเนาะ แต่ในกรุงเทพมหานครนี่ก็มีหลายหม่องครับ หม่องนี้สวนเบญจกิติ มีสวนเบญจสิริ สวนจตุจักร สวนรถไฟ สวนหลวงล่อเก้า และมีอีกตรงไหนเอ่ย ก็จำชื่อไม่ได้เนาะ ด้านขวามือก็เป็นสวนป่านะครับ เอ๊ะ แต่วันนี้นกกาไม่ร้อง สงสัยหนาวเนาะ สงสัยนกกาหนาว ฟ้าวเฮาหลังครับ <laughs> เพราะว่า มันหนาวครับพี่น้อง <laughs> อ๋อ ก็มีเสียงอยู่เนาะ มีเสียงนกเขา พวกนกกาว่าวนะครับ ฮ้อง กากาก นี่มุมนี้สวยจริงๆมุมนี้ ตรงกลางก็เป็นน้ำพุครับ ค่ำมาก็เปิดน้ำพุครับ นี่เป็นสาวฝรั่งครับ ก็ขอเชิญเด้อขอเชิญ เอฟ ซี คนแถวนี้เนาะ ถ้าใครอยู่ย่านอโศกย่านสุขุมวิทนะครับ ก็ขอเชิญเธอมาหาออกกำลังกาย มานั่งสูดโอโซนครับ มองนี้ก็มี กกไม้ต้นไม้เต็มนะครับเหมาะแก่การมาสูดโอโซน มาวิ่งออกกำลังกาย มาหาถ่ายรูปในยามเย็นนะครับ นี่มุมนี้ สวยจริงๆ ใกล้ถึงแล้วครับจุดไฮไลท์ของเรา ด้านซ้ายก็สวยงาม เปิดน้ำพุแล้วโอ้โห สุดจะบรรยายสวรรค์บนดินชัดๆครับทุกคน โอ้โห สวยสวยสวย ป๊าดมาพี่น้อง เปิดไฟแล้วสับเพิงครับนี่ครับ อือหือนี่ครับ สุดยอดจริงๆนะครับ เหมือนนิวยอร์กเนาะนี่ครับ เหมือนนิวยอร์กมากครับ บ่าวนัทก็ไม่เคยไปนะครับ <laughs> แต่ก็เห็นแต่ในคลิปเนาะนี่ครับ โอ้โหรูปทรงตึก สวยงามเก๋ไก๋ เหมือนนิวยอร์กนะครับ ป๊าดเนาะ ด้านนี้ก็เป็นโรงแรมนกเพนกวินครับด้านนี้ <laughs> ลืมชื่อทุกครั้งครับมาครั้งใดก็ลืมชื่อโรงแรมนี่ครับ โอเคเรามาจุดไฮไลท์แล้วครับ ตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์นะครับทุกคนตรงนี้ ด้านขวามือก็เป็นดอกบัวครับ เป็นดอกบัวสีเหลืองหรือว่าปทุมชาติเนาะนี่ครับ เป็นดอกบัวสามดอก ปทุมชาตินะครับ แต่ด้านนี้คือไฮไลท์ของเรานะครับทุกคนนี่ สับบอสับบอ ตรงกลางเป็นน้ำพุ โอ้โห ด้านนี้เป็นโรงแรมที่สวยงามครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห นี่ครับพี่น้อง มุมนี้สวยจริงๆ ป๊าดเนาะ โอ้โห สุดจะบรรยายครับพี่น้องนี่ครับ อยากจะให้ เอฟ ซี มาเห็นจริงๆครับ มาเห็นแล้วต้องร้องโอ้โหอย่างแน่นอนครับ ไม่เชื่อก็ขอเชิญมาพิสูจน์เด้อ ต้องร้องว้าว อื้อหือ โอ้โหอย่างแน่นอน ปาติโท สวยสวย อือหือ ช่วงค่ำนี่ซับเพิงนะพี่น้อง เพราะว่าพวกโรงแรม พวกคอนโด พวกห้างเพิ่นก็เปิดไฟเนาะนี่ครับ โอ้โห ปีนี้เมืองไทยจัดเต็มเนาะ ปีนี้ก็ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะ จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทย สี่สิบ ล้านคนครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วล้านกว่าคนนะครับ มาเที่ยวเมืองไทยตกมื้อละแสนกว่าคนนะครับ หลังจากเขาดาวคนก็ ยังหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทย ไม่หยุดหย่อนครับ ต่อไปก็จะมีงานตรุษจีนเนาะ จบจากตรุษจีนก็เป็นวันแห่งความรัก แล้วก็เข้าสู่โหมด สงกรานต์ไทย สงกรานต์โลกครับ ปีนี้จัดเต็มอย่างแน่นอน จัดอย่างยิ่งใหญ่ครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย นี่ครับ สวยๆๆ แต่ความลึกของน้ำนี่ก็คงหลายเมตรเนาะ คิดว่าน่าจะไม่น้อยกว่า หนึ่งถึงสอง เมตรเนาะ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นบ้านฝรั่งครับ โอ้โห สวยๆๆครับทุกคน ลมเย็นจอยๆครับ อากาศก็ช่างเป็นใจเหมาะเจาะเนาะ มาถูกที่ถูกเวลาครับ ตอนถ่ายคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า องศาครับ ในกรุงเทพมหานครนะครับ บางคนก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะครับ <laughs> มันหนาวมันเย็นครับพี่น้อง แต่ถ้าแถวภาคเหนือเนาะ แถว ภาคอีสานนี้ โอ้โห บอยเซตครับ ศูนย์องศา แปดองศา สิบองศานี่ครับ สุดยอดครับ โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเด้อ คลิปนี้ก็เพียงแค่พาพี่น้องมาชมความสวยงาม อยู่ที่สวนเบญจกิติในช่วงค่ำครับ โอเค เราขึ้นมามุมสูงกันแล้วก็ค่อยกล่าวลา เอฟ ซี เนาะ วันนี้ก็ไม่มีสาระอีกแล้วเช่นเคยเด้อพี่น้อง <laughs> เป็นช่อง YouTube ที่ไม่ค่อยมีสาระนะครับ ก็มีแต่โอ้โห อือหืออาหาครับพี่น้อง แต่ก็ได้ความรักจากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี เนาะ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณน้องครับ เข้ามาฮับส้มเป็นแรงเจอแห่งใจ นี่ครับพี่น้อง ตรงหน้านี้คือดอกบัวนะครับ หรือว่าปทุมชาติครับ โอ้โห สวยจริงๆ สวยงาม ดังสวงสวรรค์ ดังสวรรค์บนดินนะครับ ทุกคนนะครับ โอเคเนาะ ถ้าใครชอบอกชอบใจก็ขอฝากไลค์ฝากแชร์ครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อ สำบายดีเด้อ สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย นี่คือกรุงเทพมหานครนะครับ สวนเบญจกิติ อยู่แถวอโศกนะครับ บ๊ายบาย